เอาวันนี้นะครับคุณอยู่กับ Moomud Channel นะครับผมวันนี้เรามาที่ร้านอู้ฟู่นะครับผมอู้ฟู่หม่าล่าฮาลาลนะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนคูขวาราษฎร์อุทิศจัสมินปาร์คนะครับผม ราคาอยู่ที่หัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทานได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับผมเครื่องดื่มแบบ refill เติมได้ไม่อั้นนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดจากทางร้านอู้ฟู่นะครับผม ต้องบอกได้เลยว่าสิ่งที่มันเลื่อนมาตามรางเนี่ยอยากจะหยิบกินทุกชิ้นเลยอืม อย่าลืมนะครับพาครอบครัวมารับประทานอาหารรับประทานของดีๆที่ร้านอู้ฟู่นะครับผม ขอตัวไปอู้ฟู่ก่อนเอ้ยขอตัวไปกินก่อนนะครับผมและพบกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Moomud Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ